สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธนยาธนนพัฒน์หรือ Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนธนนพัฒน์และช่วงเย็นนะคะ เราก็มาให้อะค่ะ น้ำให้กับน้องๆผลไม้กัน ซึ่งวันนี้เนี่ยอากาศเนี่ยแดดแรงมากที่ลำปาง แดดแรงจริงๆเลย แล้ววันนี้อากาศก็แบบว่าค่อนข้างแบบว่าร้อนนะคะ แห้งแล้งนะคะ เราก็เลยมาให้ความชุ่มชื้นกับน้องๆผลไม้ของเรา โดยการที่วันนี้เราก็มาให้น้ำนี่น้องๆ นางพญาไส้แดง ฝรั่งไส้แดง ไต้หวัน หงเป่าซื้อ แล้ววันนี้เราก็ยังคง นี่น้องทุเรียนของเราชื่อว่าน้องกบสุวรรณแตรนแตรนแตรนน้องกบสุวรรณของเราต้นนี้อายุได้ประมาณขวบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ลักษณะใบของน้องจะมีเสน่ห์มาก เสน่ห์ของน้องก็คือว่าใบของเขาจะน่ารัก ใบเขาจะเป็นอ้วนป้อม สั้นไม่รียาวเหมือนหมอนทองนะคะ วันนี้พันธุ์โบราณนะคะ น้องกบสุวรรณต้นนี้ค่ะ ซึ่งเขาเป็นนะทุเรียนนะคะ ที่เขาติดโอท็อปของจังหวัดนนทบุรี วันนี้เราก็ได้นำพาสายพันธุ์นี้มาไว้ที่บ้านสวนธนนพัฒน์ของเรา แล้วเราก็ยังคงรวบรวมสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งมีชื่อเสียงของจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมืองจันทร์อ่าเราก็ยังคงมีนะคะ เราก็จะนำพามาไม่ว่าจะเป็นกบสุวรรณกบทองคำเออหรือจะเป็นเนี่ยกบพิกุล วันนี้เราก็ได้พาตระกูลกบเนี่ยโบราณนะคะ มาไว้ที่บ้านสวนของเรา ถ้าเพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านสวนธนนพัฒน์โฮมการ์เด้นวันนี้ <laughs> วันนี้แดดร้อนนะคะ เจ้าของสวนก็อาจจะแบบ <laughs> อาจจะบ้าตามอากาศนะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะนี่ได้น้ำแล้วคงจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้เก่งก็ยังคงอยู่ที่บ้านสวนเนาะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่านเข้ามาก็แวะเข้ามาทักทาย <laughs> พูดคุยนะคะ เพราะว่าอยู่กับน้องผลไม้ก็คุยกับน้องผลไม้ วันนี้ค่ะ เก่งก็ยังคงอะค่ะเอ่อยังไม่ได้ห่อฝรั่งนะคะ นี่น้ำนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็มาลดน้ำกัน แล้วเพื่อนๆนะคะ ที่สั่งฝรั่งไว้กับที่บ้านสวนเรานะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก่งจะทัก inbox ไปบอกนะคะ ว่าเอ่อจะตัดได้วันนี้ค่ะ เพื่อนๆที่จองเอาไว้เนี่ย เก่งไล่ไว้เป็นลำดับลำดับลำดับนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เก่งทัก inbox ไปบอกทุกคนแน่นอนเตรียมตังเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ฝรั่งไส้แดงของเราค่ะ รับรองค่ะทานแล้วนะคะ จะติดใจ เพราะว่าเจ้าของอะค่ะ ตั้งใจมากเลยนะคะ วันนี้อะค่ะ เราอะค่ะทำพรีเมียมนะคะทำฝรั่งอะค่ะ ที่มีคุณภาพและปลอดสารให้กับเพื่อนๆได้รับประทานวันนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจกิ่งพันธุ์รับไปเลยค่ะกิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหงเป่าสือเอาไปปลูกไว้นะคะแล้วยังมีอาหารทางใบให้น้องๆด้วยถ้าสนใจทักแชทมานะคะเก่งยินดีดูแลแล้วก็จัดส่งให้เองทุกวันนะคะเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆที่ผ่านมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนวันนี้เก่งก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ